สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรนันท์ กระปี รหัสนิสิต 67090170 ค่ะ ลำดับที่ 11 ค่ะ วันนี้จะมาแสดงการสร้าง phase diagram of pharmaceutical gel Tiger Balm and Vicks VapoRub ค่ะ โดยจะเริ่มจากการใช้เอกสารอ้างอิงทั้งหมด 4 ฉบับนะคะ วันนี้ สามารถนำเอกสารไปค้นหาใน Google ได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะคะ หน้าตาเอกสารฉบับที่ 1 ก็จะมีเป็นอย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ฉบับที่ 2 หน้าตาฉบับเอกสารฉบับที่ 2 เป็นดังนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ฉบับที่ 3 นี่นะคะ ฉบับที่ 3 หน้าตาก็จะมีลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ฉบับที่ 4 นี่ค่ะ ฉบับที่ 4 ก็จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เริ่มจากการเตรียมตารางใน Excel ดังนี้ค่ะ โดยเราจะมาช่องที่ E 24ค่ะ เราใช้สูตรเป็น1ลบ D 24นะคะ เราลากคำสั่งลงมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องนี้นะคะจะเป็น 1 หารด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บเปิด 1 หารด้วย D 13 fix ค่ะวงเล็บปิดลบด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บเปิด 8.314 ค่ะ หารด้วยวงเล็บเปิด E 13 fix คูณด้วย 1,000 วงเล็บปิดวงเล็บปิดค่ะ แล้วก็คูณด้วย ln D 24วงเล็บปิด 3 ตัวค่ะ แล้วก็ลากคำสั่งลงมาค่ะ ปรับทศนิยมนะคะ ให้เหลือตำแหน่งเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องนี้นะคะ เราใช้สูตรเป็น 1 หารด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บเปิด 1 หารด้วย D 14 fix ค่ะ วงเล็บปิดลบด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บเปิด 8.314 ค่ะ วงหารด้วยวงเล็บเปิด D 14คูณด้วย 1,000 ค่ะ วงเล็บปิดวงเล็บปิด แล้วก็คูณด้วย ln E 24ค่ะ วงเล็บปิด 3 ตัว แล้วก็ลากคำสั่งลงมาเลยค่ะ แล้วก็จะปรับทศนิยมให้เหลือตำแหน่งเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ ช่องนี้ค่ะจะใช้เป็น F 24ลบกับ 273.15 ค่ะ ลากคำสั่งลงมาเลยค่ะ แล้วก็เป็นทศนิยมค่ะ ให้เหลือแค่ตำแหน่งเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องนี้นะคะจะใช้เป็น G 24ลบกับ 273.15 ค่ะ ลากคำสั่งลงมาเลยค่ะ ขออภัยค่ะ ลากคำสั่งลงมาใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาสร้างกราฟโดยการเลือกไปที่ช่อง A 27ค่ะ แล้วก็กดไปที่แทรกค่ะ กดไปที่แผนภูมิเลือกเป็นแผนภูมิที่ 2 นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็กดไปคลิกขวานะคะ กดเลือกข้อมูลค่ะ กดไปที่แก้ไข เราจะใช้ค่า x นะคะ เป็นช่อง A 27จนถึง A 34ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่าแกน y นะคะ เป็นช่อง C 34จนถึง เอ้ย C 27จนถึง C 34ค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ แล้วก็จะได้เส้นกราฟออกมา 1 เส้นค่ะ ขออภัยค่ะ เอาใหม่นะคะ กดไปที่เลือกข้อมูล กดไปที่แก้ไขชุดข้อมูล แล้วเลือกค่าของ x เป็นช่องนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่า y นะคะ เป็นช่องนี้ค่ะ แล้วกดตกลง ตกลงค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะแผนภูมิก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ วงกลมเป็นสีแดงกวงนะคะ แล้วก็เส้นเป็นสีแดงค่ะทำการเปลี่ยนเลยค่ะ กดที่จุด แล้วก็กดคลิกขวาค่ะ จัดรูปแบบชุดข้อมูล กดไปที่ช่องถังสีค่ะ ตัวทำข้อมูล เอ้ยตัวทำเครื่องหมายค่ะ ในตัว แล้วก็ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็เลือกเป็นไม่เติมสีเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ความหนาปรับเส้นให้หนาขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เลือกไปที่เส้นค่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีแดง เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ เรากดคลิกขวาค่ะทำการเลือกข้อมูลค่ะ กดไปที่เพิ่ม เราจะให้ค่าต่อไปนะคะ ค่าแกน x จะเป็นช่องที่ d 36จนถึง d 44เลยค่ะ ช่องนี้ นี่ค่ะ ต่อไปค่าแกน y ค่ะ ค่าแกน y จะเป็นช่อง h นะคะ ช่อง h อยู่นี่ค่ะ h 36จนถึง h 34ค่ะ h 44ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กดตกลง แล้วก็เราได้เส้นกราฟตรงนี้นะคะ เราทำการเปลี่ยนเป็นจุดวงกลมทึบและเส้นสีน้ำเงินทั้งหมดค่ะ กดตัวทำเครื่องหมายค่ะ เลือกตัวทำเครื่องหมายในตัว ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วเราเลือกเป็นสีฟ้าค่ะ เออสีน้ำเงินค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะ เป็นสีน้ำเงิน ต่อไปค่ะเส้นค่ะ เส้นเราจะเลือกเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มข้อมูลอีกเส้นหนึ่งนะคะ กดเพิ่มข้อมูล เราจะให้ค่าของแกน x ค่านี้นะคะ เป็นตั้งแต่ d 24จนถึง d 37ค่ะจนถึง37เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แกน y นะคะ ก็จะเป็นช่อง h เอ้ยช่อง i 24จนถึง i 37ค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วก็ตกลง นี่ค่ะ แล้วก็จะได้เส้นกราฟออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราการเปลี่ยนเส้นตรงนี้นะคะ ให้ค่าสูงสุดเป็น 80 ค่ะ แล้วก็เราก็ทำการเปลี่ยนตรงข้างล่างนะคะ เป็นตัวเลือกแกน เราจะค่าสูงสุดเป็น 1 ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น 2 ตัวเลขนะคะ เลือกเป็น 2 ตำแหน่งค่ะ กดทั่วไป กดตัวเลขค่ะ แล้วก็เป็น 2 ตำแหน่ง ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้ก็จะปรับให้เป็นตำแหน่งเดียวนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปรับไปที่เส้นขีดนะคะ เครื่องหมายขีดภายนอกภายในค่ะ ข้างล่างเหมือนกันค่ะ ภายนอกภายใน แล้วก็ปรับให้หนาขึ้นนะคะ เป็นเส้นสีดำให้เห็นชัดขึ้น แล้วก็ปรับตัวหนังสือให้หนาขึ้นแล้วก็เห็นชัดขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็กราฟนี้เราจะไม่มีชื่อแผนภูมินะคะ แต่จะมีชื่อแกนค่ะ โดยตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นชื่อแกนเป็น fishing temperature นะคะ แล้วก็องศาเซลเซียสค่ะทำการคัดลอกนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปรับตัวหนังสือนะคะ ให้สีดำค่ะ แล้วก็ตัวหนาขึ้น แล้วก็วางตรงกลางค่ะ ต่อไปข้างล่างค่ะ ข้างล่างจะให้เป็นชื่อเป็น โอ้ ขออภัยค่ะ ข้างล่างนะคะ เราจะทำให้เป็นชื่อ ขออภัยค่ะ แล้วก็ตัวหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เราใช้เป็น mole fraction of menthol ค่ะ จะทำการพิมพ์เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปรับให้เป็นตัวหนาขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เราจะปรับเส้นกราฟตรงนี้ให้เป็นวงกลมใหญ่ขึ้น เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มรายละเอียดภายในกราฟค่ะ โดยเราจะทำการกดไปที่แทรกค่ะ กดไปที่ภาพประกอบค่ะ แล้วก็เลือกเป็นรูปร่างค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเส้นตรงค่ะทำการสร้างขีดตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะใส่ชุดข้อมูลตรงนี้นะคะ ให้เป็น menthol วงเล็บ L ค่ะ แล้วก็ menthol วงเล็บ X นะคะทำการคัดลอกค่ะ เราทำการพิมพ์ไว้แล้วนะคะ กดไปที่แทรก แล้วก็เอาขอไปค่ะ กดไปที่กล่องข้อความค่ะ ก็เลือกไปตรงนี้นะคะทำการ Ctrl V ค่ะ แล้วก็หมุน แล้วก็ปรับให้ในช่วงประมาณนี้ค่ะ ปรับตัวหนังสือเป็น 16 ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวหนา โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการเพิ่มข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะ กดไปที่แทรก กดไปที่กล่องข้อความเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกเป็น menthol S ค่ะ คัดลอก กดไปที่แทรกค่ะ แล้วก็ข้อความก็หันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปรับไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปรับ แล้วก็เลือกเป็น 16 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็เราจะมาสร้างเส้นสีชมพูค่ะ โดยเราจะใช้ชื่อเป็น normal temperature แล้วก็เป็น normal temperature line 25 องศานะคะทำการกดไปที่ภาพประกอบรูปร่างค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเส้นนะคะ เราจะทำการลากเส้นมาให้เส้นอยู่ตรงใต้จุดตรงนี้นะคะทำการเปลี่ยนสีค่ะเป็นสีชมพู แล้วก็ทำการคัดลอกตรงนี้ค่ะ เราใช้ชื่อเป็น normal temperature line นะคะ 25 องศาทำการคัดลอกค่ะ แล้วก็กดไปแทรก กดเพิ่มกรอบข้อความนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการปรับเปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีชมพู ตัวหนาค่ะไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นองศาค่ะ แล้วก็กดเป็นตัวยกค่ะตกลงนี่ค่ะ เรียบร้อย ต่อมาค่ะ เราจะสร้างเส้นประสีม่วงกันนะคะ เส้นประสีม่วง กดไปที่แทรกค่ะ แล้วก็กดไปที่ภาพประกอบค่ะ แล้วก็เลือกเป็นรูปร่างเส้นตรงค่ะ นี่นะคะ โดยเส้นนี้นะคะ เราจะหยุดตรงจุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นประค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ตรงเส้นชนีนะคะจะเป็น eutectic นะคะ eutectic line ค่ะ ตรงนี้ค่ะ 12 องศาไปคัดลอกแล้วนะแล้วก็กดไปที่ข้อความค่ะขออภัยค่ะ เพิ่มกล่อง ก็กดมาค่ะ แล้วก็ปรับสีค่ะ ตัวหนาเป็นสีค่ะ เป็นสีม่วง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มข้อความนะคะ เป็น man L บวก cam S นะคะทำการคัดลอกค่ะ แล้วก็เพิ่มข้อความ ตรงนี้ค่ะทำการกดวาง แล้วก็กดตัวหนาค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เพิ่มเป็น eutectic point นะคะ นี่เราจะมาทำจุด eutectic point กันค่ะคัดลอกค่ะ แล้วก็กดแทรกเพิ่มข้อความนะคะ eutectic point เราจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เหมือนจะเป็นจุดตัดนะคะ เราจะใช้เป็นตัวสีม่วงค่ะ ตัวหนา ตัวใหญ่เหมือนเดิม นี่ เราจะมาสร้างจุด eutectic point กันค่ะโดยทำไปกดรูปภาพนะคะ กดรูปร่าง แล้วก็กดเป็นวงกลมค่ะนี่นะคะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุด eutectic point นะคะเราทำการเปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะ นี่ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่เราจะได้จุดเป็น eutectic point แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มข้อความอีกหนึ่งข้อความค่ะ เราจะใช้ข้อความตรงนี้นะคะ เป็น man s นะคะ บวก cam l ค่ะ ก็ใส่ค่ะเพิ่มกับข้อความตรงนี้ค่ะ ก็ปรับสีดำค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาเพิ่มเส้นสุดท้ายนะคะ เป็นเส้นประสีแดง โดยเส้นประสีแดงเราใช้เป็นชื่อ eutectic line exp ค่ะ กดรูปร่างค่ะ แล้วก็เราจะเลือกอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับเป็นเส้นประค่ะ แล้วก็เป็นสีแดง นี่ค่ะ เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาสร้างข้อมูลเพิ่มนะคะ เราจะใช้เป็นชื่อ eutectic line exp ค่ะ กดคัดลอกข้อความนะคะ คัดลอกแล้วก็ไปแทรกค่ะกรอกข้อความ นี่ค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนสีค่ะ สีแดง แล้วก็ตัวหนาค่ะ แล้วก็เราจะมา อันนี้นะคะ หาจุด eutectic point ค่ะทำการคัดลอกข้อความแล้วกันค่ะ กดไปที่แทรกค่ะ แล้วก็กดไปที่กล่องข้อความ นี่นะคะ เราจะให้เห็นจุด eutectic point นะคะ คือตรงนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ ต่อไปเราจะมาวางจุด eutectic point กันค่ะ คือตรงนี้นะคะ จุด eutectic point เปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็เป็นตัวหนา ต่อไปค่ะ เราจะมาเพิ่ม solid เท่ากับ man บวก cam s นะคะ ตรงนี้ค่ะทำการคัดลอกข้อความ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำตัวหนาค่ะ นี่นะคะจะเป็นในส่วนข้างล่างของกราฟค่ะทำการเพิ่มรายละเอียดของกราฟแล้วนะคะ เราจะมาส่วนข้างบนค่ะ ข้างบนนะคะ จุดตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดอุณหภูมิค่ะ เราจะใช้เป็น T ดอกจันแล้วก็เท่ากับ 36 องศาเซลเซียสค่ะทำการคัดลอกค่ะ แล้วก็กดไปที่แทรกค่ะ เพิ่มข้อความนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปรับเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ แล้วก็ตัวหนาปรับขนาด แล้วก็ปรับสัญลักษณ์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อความนะคะ นี่จะเป็น liquid man L บวกกับ cam L นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ปรับสีนะคะเป็นสีดำแล้วก็ตัวหนา ก็เพิ่มขนาดค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของกราฟออกมาดังนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ